จึงจึง จึงจึง เราจะมาผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วหมูสับ ผัดซีอิ๊วหมูสับ มีหมู มีผัก ลงแล้ว ขึ้นบ้านเราต่อ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม ซักผ้าไปด้วย ทำกับข้าวไปด้วย มา วันนี้จะผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่นะมีผักอะไรบ้าง เฮ้ย นี่ผักคะน้า มีผักคะน้ามีบรอกโคลีนะบรอกโคลีนี่หั่นเป็นชิ้นๆล้างแล้วนะ กินผักกินผัก คะน้าบรอกโคลี เดี๋ยวเราจะมาฉีกเส้นนะ ฉีกเส้นแล้วก็ใบกะเพราแดงนะใบกะเพรา ใบกะเพราแดงแล้วก็นี่หมูสับนะเราใส่หมูสับ หมูสับ กะกะเอานะคะเพราะว่าจะใช้เส้นประมาณหนึ่งโล แล้วก็พริก พริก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  โอ้ย พริกกระเทียมนะคะเราตำเสร็จแล้ว ตำเสร็จแล้วนะพริกกระเทียม พี่เสือเย็นสวัสดีค่ะนี่พริกกระเทียมเราทำเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมา ฉีกไอ้นี่ก่อนนะ เส้นนะเส้น หาเงินเติมแก๊สก่อน อาทิตย์นี้ มันจะได้ไม่ต้องยกขึ้นยกลงไอ้นี่ไงแก๊สอันเล็ก จะผัดนะ เส้น พอ นี่ผัดหมด พี่ธนงสวัสดีค่ะ เส้นใหญ่เส้นใหญ่ เส้นใหญ่เขาฉีกออก เส้นมันหนาแล้วก็ฉีกออกนะ โลละสามสิบห้าบาทนะเส้นนะได้ยินไหม ว่าบลูทูธหมดแน่ๆเลยทานหมด ฉีก ฉีก เสียงดังเครื่องซักผ้าขออภัยด้วยนะคะ ไม่ซักก็ไม่ได้มันมีแดด ก็เลยรีบเอาซัก โอ้ยเหนียวมากเลยนะเนี่ยเนี่ย เส้นเหนียวหนึบหนับ นะอ้าวพี่ เป็นเด็กเส้นใช่เพราะชอบกินเส้นเส้น นี่ อืม สาวก็สาว ได้ยินชัดไหมพี่ธนงเสียง ก็ใส่บลูทูธอ่ะดูดิว่ามันจะดังไหม <laughs> เสียงอะไรมันจะดังกว่ากัน เครื่องซักผ้าหรือเสียงวะ อืม ขี้ขี้ให้มันออกจากกันนะเนี่ย หิวข้าวแล้วเนี่ยโห เมื่อวานอุตส่าห์แบบกินลูกชิ้นไป <coughs> ไปลองกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อไอ้ตรงนั้นน่ะตรงข้ามเทศบาลน่ะว่ามันอร่อยไหม ไม่ไม่ work เลย สู้ร้านตรงตรงนู้นไม่ได้โอ้โหตรงนู้นเขาให้ ให้เยอะเอ็นเอินเพียบ อืม ผัดเส้นใหญ่ผัดขี้เมา เส้นใหญ่ผัดขี้เมา อืม อืม โอ้ยมันยาวนะเนี่ยมันถ้ามันยาวมากเลยไหม ยาวเป็นทางกิโลเลย แล้วก็ นี่ ดึงให้มันขาด ขี้ขี้ขี้เส้นใหญ่ อ่า เน้นผัก นี่ เส้นใหญ่ อืม อืมมันใหญ่ยาว แล้วก็ ดึงครึ่งหนึ่ง อืม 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 ผัดขี้เมาเส้นใหญ่ แล้วเราก็มาจุดเตากันนะคะจุดเตากัน จุดเตาก่อนนะคะ นี่ สวัสดีค่ะพี่เพชรคนสวยเวลาบอกขี้เมาอย่าหันมา <laughs> หันไปทางพี่ธนงนั่นแหละ โอ้ยเมื่อคืนนี้ อยู่สองคนคุยกับตายะอยู่สองคนพี่เพชรเอ้ยเมื่อคืนนี้ แล้วก็ใส่มันหมู เยอะไปเปล่า เดี๋ยวมันจะมันไป มันหมูมันหมู สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Poppy Channel เจียวเอา น้ำมันออก ขอบคุณนะคะ น่าไปเที่ยวเนาะพี่เพชรโอ้โหเนี่ย ไม่มีบุญวาสนาเลยไปเที่ยวแบบนั้นน่ะ สวยอ่ะ ท้ายๆอ่ะเป็นทะเล โอ้ยไปเจอกุ้ง กุ้งย่างโอ้โหอยากกินกุ้ง อยากกินกุ้งย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดเว้ย ที่โรงแรมใช่ไหมพี่เพชรเหมือนเขาตีขนมทำใหม่ๆเลยเนาะน่ากินเนาะเหลืองอร่อย แล้วก็ใส่ไอ้นี่พริก ใส่พริกลงไปผัดขี้เมาต้องเผ็ดๆนะเนี่ย อืม ทำไปล้างไป แล้วก็ผัด พริกให้แห้งให้หอม สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะพี่ภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ปูสวัสดีทุกคนเด้อ ข้ามเม่นใครก็กราบขออภัยนะคะ ทักทายกันนะคะ นี่ ใส่กากหมูน้ำมันหมู โอ้ยจะจาม เฮ้ยห่วย อ่าแล้วก็ใส่น้ำมันไอหมู นี่ หมูสับลงไป เพราะเราทำเยอะนะ ทำเยอะเด็ก เด็กกำลังกินกำลังนอนนะคะทำน้อยก็กลัวลูกไม่อิ่มนะคะ ทำเยอะไว้นะคะ ทำเยอะแล้วเราก็กะให้เขานะ ให้เราตักไว้ให้นะให้ตักเองไม่ได้นะตักเองหมดนะฮะ <coughs> เชื่อไหมพี่ธนง <coughs> พี่ <coughs> โอ้ย <coughs> เหรอโอ้ดีเลยพี่เพชร ดีเลยพี่เพชรอ่ะ พากินพาเที่ยวนั่นแหละอย่างนั้นน่ะดีเลย ทำคลิปกิน กินเที่ยวได้ออกไปนู่นไปนี่อ่ะ วันนี้ออกไปไหนไม่ได้เลย <laughs> นี่ ผัดรวนหมูให้สุกกันนะพี่ธนง เชื่อไหมขนมกล้วยว่าเมื่อวานอะ หมดแล้วเนี่ย หมดแต่เมื่อวานน่ะคิดดู แต่พอไปให้ <coughs> โอ้ย <coughs> แต่พอไปให้เท่าแก่ จามหลายที ไม่ต้องใส่หัวนะ อืม <coughs> โอ้ย แต่พอให้เท่าแก่ไป ห้าอัน ห้าอันแล้วก็เอาไปให้ ข้างร้าน เท่าแก่ สามอัน สามอัน แต่ปอก็ชิมอันเดียวเหมือนเหมือนเหมือนเดิม ก็ได้กินอันเดียว ตรงนั้นลูกกินหมดเลย โอ้ยวันนี้ รอบนี้ทำ เจ๊ชมเว้ย ซื้อมาจากไหนอ่ะคนน่ะ บอกซื้ออะไรก็ทำเอง เออบอกมันเป็นยังไง มันอร่อยดีคนนะ โหมีกำลังใจทำ ทำอีกทำอีก อร่อย นี่ ว่าจะเน้นผักนะใส่ผักเยอะๆนะผัดขี้เมานี่นี่นี่ ใส่เป็นตะกร้าเลยนะเนี่ย ผัดไอ้นี้ให้มันสยบน้อยนึงก่อน <coughs> แล้วเราเอาเส้นใส่ทีหลัง สไตล์ใครสไตล์มันนะจ๊ะการทำกับข้าวอ่ะไม่มีสูตรตายตัวเด้ ใส่บรอกโคลี ใส่คะน้าลงไป ไม่มีแครอทก็ไม่ต้องใส่ ฮะ ดีแล้วแบ่งกินกันใช่พี่ธนงเนี่ยบอกแล้วว่าถ้าเห็นบอสทำเยอะบอสไปแบ่ง คนรู้จัก <coughs> แต่รอบนี้มีมีมีมะพร้าวใส่อ่ะสีอ่ะสวยเพราะว่ากล้วยเขา มันไม่ได้สุกงอมเหมือนงวดที่แล้วไง อืม งวดนี้เอออร่อย อร่อยมากขึ้นนะว่าปรับปรับ ปรับเปลี่ยน อืมไม่ได้เน้นสวยนะเน้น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 รสชาติเอารสชาติมากกว่า นี่ ใส่หมูสับใส่ผักเยอะๆนะผัดขี้เมาบ้อมนะนะเนี่ย แล้วก็จะปรุงรสนะ ใส่น้ำมันหอยลงไป บอก บอกเขา ใส่พี่ชูลงไปสาดลงไปนี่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 ลงไปเลย ใส่ เบาหวานลงไป <laughs> อืม อ้าวใส่พริกไทยลงไปพริกไทยลงไป ชืบชืบ โอ้ยรสดีหมด พี่แพทมาเที่ยวกรุงเทพเหรอเห็นไปวัดชัยมงคลน่ะ นี่เพราะ แล้วก็คลุกเคล้าหน่อยนึงแล้วค่อยใส่เส้นทีหลัง นี่ สไตล์ใครสไตล์มันนะเจ๊ทำกับข้าว อืม แล้วก็เส้นโรยลงไป นี่ เส้นคลุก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 ลงไปนี่ ทำน้อยก็ไม่พอกิน ใส่ไปทั้งหมดเลย เออ เออ เชื่อไหม ไม่ถึงครึ่งวันนะเนี่ยที่เห็นน่ะ โอ้ยวัยกำลังกินกำลังนอนพี่น้องเอ้ย เลี้ยงลูก ถ้าเราเคยอดอยากอยากมานะการทำน้อยก็ไม่กลัวไม่พอกิน อืม เราเคยผ่านจุดนั้นมาเนี่ยเวลาทำอะไรนะก็ชอบทำเยอะๆนะจุดประสงค์ <laughs> นี่ ผัดขี้เมา ผัดขี้เมา <laughs> พี่ธนงผัดขี้เมา นี่ แล้วก็คลุกคลุกคลุกกัน ฮะใครมาหัวเราะอ่ะอ่ะอ่ะโอ้เฮ้ยใจผมเลย นี่ อ่าผ้าก็เสร็จแล้วอืมข้าวยังไม่เสร็จ เอ๊ โอ้ โห อืมอยากอุ้ย อยากกินกุ้งย่าง ติดตั้งก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง ค่อยก็จะซื้อมาทำไอ้นี่อยู่นะไอ้เมนูอะกุ้งระเบิดอะกุ้งอะ ผัด มันไอ้จะผัดพริกเผาอะผัดพริกเผาพริก พริกขี้หนูสวนเนี่ย นี่ซิมเบิงซิมเบิง อืม โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนละ อืม อร่อยแล้ว อร่อยแล้วอร่อยแล้วจะผัดให้มันแห้งๆหน่อย โอ้ยให้มันแห้งๆหน่อย ขึ้น เห็นกิน เห็นเห็นกิน ฮะ กินกล้วย จะกินก็ไป หาย่างกุ้ง <laughs> สร้างว่าเนาะ อืมไปเห็นพี่แพทไปเห็นคลิปพี่แพทเมื่อคืนนี้เลย เย้ยพ่อใหญ่ยะพ่อใหญ่ยะพ่อใหญ่อายะพ่อใหญ่สวนยาง เฮ้ย ท้ายๆมามีพี่ไอ้นี่มาพี่อะไรนะน้องน้องหรือพี่ก็ไม่รู้เรียกพี่ไว้ก่อนแหละ สายลุงสายลุงอะไรนี่แหละมาบอกว่าสายลุงเฝ้าตัวเด้อค่อยสีนอนแล้ววัน <laughs> นี่ช่ำๆเลยนี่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 ช่ำๆเลย อืม ใส่ซอสหน่อย จืดไป ผัดให้มันแห้งๆหน่อยแห้งๆหน่อยให้เส้นมันเข้าน้ำเข้าเนื้อก่อน นี่ผัก นิ่มผักสุกไปมันช่างมัน ให้มันสุกดีแล้วเพราะว่าบ้านนี้ก็ชอบกินผักนิ่มๆนะ อืม เออองไอเคนละมาฟะ อ่ะพอละพอละ ค่อยหนีเจ้ามา นั่งอยู่หลังบ้าน มาหั่นไอ้นี่ผัก นี่ โลหนึ่งนะเนี่ย ชิมก่อนชิมก่อน อุ้ย อืม very good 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 อืมขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ใส่ หัวไอ ใบกะเพราแดงใบกะเพราแดงนะคะนี่ใบกะเพราแดง ใส่ไปเลย ขั้นตอนสุดท้าย นี่ ใส่ใบกะเพราแล้วก็ผัดขี้เมาก็ต้องใส่ใบกะเพรานะเนี่ยผัดขี้เมา ผัดให้แห้งๆนะชอบแห้งๆนะชอบแห้งๆนี่ ตลบให้ผัก ผัดกะเพราไอ้ใบกะเพรามัน สยบก่อนนะแล้วก็เสร็จแล้วนะ อีนี่ อี อืม ถ้าชอบเผ็ดก็เพิ่มไอ้ พริกบนได้ <coughs> นี่ เสร็จแล้วนะนี่ อืม very good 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 อร่อยแล้วนะ very good เยี่ยมมากๆ <coughs> เฮ้ย ฉุนพริกตั้งแต่นั้นนั่นนะ โอ้ย นี่ น้ำผัดแห้งๆเนี่ยเนี่ยชอบแบบนี่นี่นี่ นี่ อ่า โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยเห็นไหม อืมกลิ่นขี้เมาออกแล้วกลิ่นขี้เมา กลิ่นขี้เมาออกแล้ว อืม กลิ่นขี้เมาออกกลิ่นขี้เมาอืม very good เลยในเมนูเส้นนะเมนูเส้นอืม very good ใช่ผัดซีอิ๊วน่าทานมากอืมผัดซีอิ๊วใส่ข้าวข้าวข้าวผัดข้าวผัดน่ากิน <laughs> ข้าวผัดเนี้ย ผัดเส้นใหญ่ผัดขี้เมา บ้าน อือหือ นี่ เสร็จสุกแล้วนะนี่อุ้ย very good มากๆเลยมะร้อนๆนี่อ๋อ สุกแล้ว โอ้ยหีร้อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยหีร้อน อืม อืม ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว กูดมากเลย กูดมากเลย อืมพี่น้องเอ้ย ใส่ไอ โอ้ย ฉุนไอ้พริก ไม่หายว่ะ จะชิมเส้นนะ โอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้ยร้อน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  ไม่ชิมก็ได้เว้ย โอเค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  เยี่ยมมากเลยอ่ะอืม very good โอ้ย จะชิมดูเส้น เพราะว่าน้ำมันดูดเข้าเส้น เนี่ยยอดนี่ อุ้ย อืม แม่ปู very good อืม แม่ปูกินยั่วเราอ่ะ เราก็ต้องกินยั่วมั่งสิ นี่เสร็จแล้วผัดขี้เมาเส้นใหญ่หมูสับ very good ไป ซ้อนหมดปั๊บฮะช้อนช้อนหมดปั๊บไม่ได้ล้าง อืม <laughs> พี่ดูพูดอีกอ่ะ อืม ไม่ใช่ช้อนตักนะลองหยิบได้ไง มือเหล็ก มือเหล็ก ลอยไหมลอยไหมลอยนี่ลอยนี่ ลอย อ้าวพี่พี่เพชรไป พี่เพชรกลับ ไปหัวหินแล้วเหรอ เห็นว่ามากรุงเทพเห็นไปวัดชัยอะไรชัยมงคลอะไรนี่แหละ โอเคเดี๋ยวป๊อบลงแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนาะเมนูป๊อบก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะก็มาทำกับข้าวให้พี่ๆได้ กินกันนะคะเนี่ย ผัดไอเส้นใหญ่ เส้นใหญ่ผัดขี้เมา นี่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 โหร้อนๆเลยพี่น้อง very good มาก ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับไลน์นี้บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า เจอกันไลน์ต่อไปนะคะ โอ้ยร้อน ตากผ้าด้วยแหละ